สบายดีจ้าป้าลุง มื้อนี้แม่น้อยพาน้องทองออกมาข้างนอกเด้อจ้า วันนี้ออกไปซื้อวุ้นเส้นเลยเด้อ อยู่ซีพีเด้อจ้า ออกไปซื้อ น้องทองก็บ่เคยไป แม่น้อยก็ผู้ที่พาน้องทองไปเลาะเบิ่งเลยเด้อจ้า เลาะเบิ่งอยู่ซีพี แม่น้อยเพิ่นก็สิออกไปซื้อวุ้นเส้นเฮ็ด ซื้อวุ้นเส้นเฮ็ดผัดหมูเนาะแม่น้อย ผัดหมู วุ้นเส้นใส่ผักกะหล่ำ ในตู้เย็นเฮาก็มี ไปซื้อแต่ โดย
ซีพีดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่ทองเคยเลาะอยู่บ่
บ่
พากันไปเลาะเบิ่ง คักส่ำใดเด้อ
โดย อยู่ตลาดแล้วเผื่อสิเลาะเนาะ ซีพีแล้วมันอาจจะนอนง่าย เฮาก็ฮอดซีพีเลยจ้า เฮาฮอดเรียบร้อย
มาซื้อแครอท
เฮาก็มาซื้อแครอทก่อนเนาะ เขาใส่ตู้เย็นเมี้ยนอยู่นั่น น้ำจอกน้ำแจ่วก็มีเบิด แจ่วหยังก็มีเบิดพี่น้อง เอาแครอทสองอันเนาะ
เพราะว่าเขาขายมันเป็นคู่
เป็นคู่ เฮาก็เลาะเบิ่งอีกว่ามีหยังแหน่เนาะ คักเลย เห็ดหยัง ผักหมี่สีซอเขากัดนี่เนาะ อัดเมี้ยนเต็มเลยตอนนี้ ส่วนนี้เป็นบั่วห่อหอม
เพิ่นก็มี
นี่ก็เป็นเครื่องทะเลนำเนาะ กุ้งอันนี้ก็มีปลาหมกปลาหมึก
ปลาแซลมอน แซลมอนเนาะ
ปลาหมึกซอย
ปลาหมึก นี่คือโลด
ร้านนี้เพิ่นนั่น
เห็ดเขาเอากระยาเนาะ
เนาะ โดย
นี่นะ
อันนี้ก็แม่น เป็นปูอัด ปูอัดหลาย แม่น้อยก็ไหล
เนาะ พี่น้อง เขาบ่ได้ได้หยังหลาย เพราะว่าอันเฮือนเฮามีครบแล้ว เพิ่นมาซื้อตอนนี้
9,000 กีบ มีห้าอันน่ะ
19,000 บ่
จ่ายเงินให้เขาเรียบร้อย เฮาก็สิออกเมือเด้อจ้า จ่ายเงินแล้วก็เฮาก็สิได้ออกเมือเด้อจ้า อันนี้อันซีพีก็มีเครื่องครบพี่น้องเลย เครื่องครบแม่น้อยก็สิเมือ ออกมาเลยจ้า เฮาก็ได้สองอย่าง เฮาก็ขึ้นรถแล้ว เฮาก็ออกมาด้วยสองอย่าง มัน ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้า เสียงรถหลายเนาะ บัดนี้เฮาก็สิออกเมือ
เฮาก็มาฮอดเฮือนเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มาฮอดเฮือนเรียบร้อย ส่วนทองก็เลือกผักเฮาอยู่เด้อพี่น้อง ผักอันกะหล่ำ ผักกาดขาว เลือกคัดเอาเด้อทองเด้อ อันใดมันงามมันขี้ร้ายเด้อ คันมันดำๆ นี่เอามีดซอยๆๆ ออกเด้อ มันยังใช้ได้อยู่ เฮาก็เฮ็ดกินไปเนาะพี่น้องเนาะ น้องนัดก็สิเป็นคน เฮ็ดแนวนั้นเลยลูก หั่นแครอท แล้วก็เพิ่นสิผัดเด้อพี่น้อง เพิ่นละสิเป็นคนผัดนี่ ผัดให้แม่กิน
สบายดีจ้า
หั่นแครอทใส่ก่อน เออ อันน่ะใส่บ่หมู ใส่แค่น้อยหนึ่งบ่ หรือบ่ต้องใส่ก็ได้เนาะ ใส่ไข่แล้วก็พอเนาะ ไข่สองหน่วยกับผักกะหล่ำผักกาดขาว ซับๆแล้วก็พากันเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิเฮ็ดผัดวุ้นเส้นสู่กันกิน
หรอก
พ่อมึงก็บ่แม่นฝรั่งว่ะแม่ก็บ่แม่นฝรั่งเขาว่า no no
<laughs> เพิ่นว่าจังได๋ก็อ้น โน
no no บ่อยากเข้าอยากไปหรอก
อยากให้แม่อันพาเพิ่นขี่รถจักรเลาะและชื่นใจบ่อีตาเมฆเฒ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็น้อยๆคันแขวมาให้คันจักบาทแล้วบัดนี้ฮะ
คนทุกข์
บ่บักหล่า อยากให้พาขี่รถมาวุ้นเส้นน่ะ
ใส่เกิบแล้วก็ย่างขึ้นรถ
เออ เอาออกรถทองกันนะฮะเออ ได้แค่รถเอาเข้าไว้รถทอง
บ่แม่นเห็ดพัดคืออันนี้ยังก็
เอออันน่ะ
ไทยนะบ่
เออเฮ็ดคืออันพัดนั่นล่ะข้อยอยากเด้อนี่ฮะ มันบ่เลี่ยนดอกเนาะเฮาก็บ่ต้องใส่อันนั้นหลายนะอ้นเนาะ
บ่เห็นว่า
จะใส่ยังไง
หือ
ใส่หมู
หมูบ่ใส่ได้ผัดแต่ผักซื่อๆได้ ผัดกับวุ้นเส้นซื่อๆได้แล้วกับไข่ได้พอได้
ใส่หมูใส่อันนั้น
หือ บ่หลายบ่แม่นแบบนั้น ผัดธรรมดานะ ผัดคือคั่วหมี่นะอ้น
โอ้มีใช่พัก
คือเขาขายอยู่เนี่ยขายอยู่ในบุญ
บ่แบบพัดจะขั่วหมี่ฮันเด้แบบพัดวุ้นเส้นฮันเด้
เอาหาวนอนหน่อยไว้สูเอาหมอเนี่ยเอิ้น
โอ้มีใช่พักเลยโอ้บ่ได้ใส่หมูใส่ อันนั้น อันนั้นหลายเนาะ ใส่ยังไงใส่กุ้ง
ใส่
อาจารย์ต้อง
เอาดังไฟเรียบร้อยแล้วมานั่งนัดมาจัดการเห็ดลูกมา เดี๋ยวเขาก็ ให้ หม้อกระทะได้ท้อง
ยังมันยัง
หาวนอนบ่ หรือให้อันนั้นง่วงนอนบ่อ้น
บ่เจ้ามีแต่ว่ามันอยากนอนมันยาม
เอาข้อยเห็นมันหาวอยู่
บ่ เอาเมื่อยามใดเว้นนอน
<laughs> เพิ่นจังให้ท้องพาขี่รถเลาะเล่นอันนี้รถเนาะเออไปท้อง เลาะเข้านี่เด้อท้องเด้อ เลาะเข้าทางในเด้อบ่ต้องขี่ไปทางนั้นได้เนาะเลาะเข้าทางในเอา เดี๋ยวค่อยไปล้างผักล้างหมี่มาแค่น้อยก่อนพี่น้องเลยอ้าวน้องนัดผัดไข่กับอันนี้ให้มันสุกก่อนเนาะ พอบ่ลูก ถ้าใส่เอาขวดใหม่มาโหลดไป
ทำไมแล้วนะ
เออขวดใหม่ขวดน้อยๆนะก็ได้อ้าวใส่น้ำมันหอยลงไปน้องนัด มันเหี่ยในขอบในแขบในล่างของลูกเด้ออัดไว้ดีๆมีหยังก็มีแต่แนวขึ้นหมด
เอาอย่างลงผักก่อนบอลหรือวุ้นเส้น
ผัก ผัด ผักแล้วจังเอาวุ้นเส้นลงรถบัดนี้
มันจะมีน้ำมันผักเนาะ
วุ้นเส้นถ้ามันหลายก็เฮ็ดเอาครึ่งหนึ่ง เบิ่ง ตามสภาพมันก่อน
ผักเอาลงเลยหลายมันบุ
หมดอะไร บ่เอาบ่อยากขี่เลย
ไฟฟ้าจะหอดผม
น้องลง
น้องสาว
บ่
บ่ ปลาทุก
เขาก็คุณจะรอมีคนโทร
พาหมองอันนะเคาะนั่นงมไว้ให้น้ำมันออกก่อน เอาวุ้นเส้น ลงโลดแล้วก็คนนำกันบัดนี้
เนาะ
เออ น้องนัดพัด
ยังบอกนะท่านแม่เอ้ย
ยังบ่สุกเด้อเนี่ย
ยัง
เอาหม้อนะอัดไว้ก่อนลูก แล้วจังชิมนะลูกเด้อ มันก็เป็นตาแซ่บอยู่เนาะนัดเนาะ
ก็มี ขากล่อง
ซิมมึงดูฮะ
ชิมมันก่อน
มันยังบ่สุกติ
เสร็จยังบ่ทุก
เออคนทำไม ให้มันทั่วกันเออนั่นล่ะ ทั่วไปผู้ก็ได้ท้อง มันสะอาดบ่น่ะเสร็จเปื้อนบ่หรือมันสะอาดเบิ่งเด้อ หม้อแหกแต่กระโปะเอาลงลุ่มหั่น น้องนัดพัดเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องนี่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บน้องนัดเฮ็ด
เฮาบ่มีซีอิ๊วดำซื่อๆเนาะ
เออแม่นได้คือซีอิ๊วดำเขาใส่ซีอิ๊วดำแล้วเนาะลูก
ซื้อมาเด้อแม่
เออแม่สิซื้อเอาเป็นขนาดเลยเนาะฮะ อันนี้ให้เด็กๆเนาะ เขาก็มาอยู่ในอันนี้เขา
จานอีกจานหนึ่ง
ไป
พี่น้องเอ้ย
ให้เด็กๆให้นางไอติม น้องลุง กิน เด็กๆอยากอยู่เนาะเป็นแบบ พอเลยเนาะ ย่านเขามันบ่หมดนะ
สองคน
สามคนทางนางทองเลย
เบิดอยู่ดอก
ทองก็ไปกินผู้บ่ทอง
ว่าสิเป็นอยู่นี่บ่ทอง
มันไปกินน้ำเขาบ่แหละมันมี
เออไปกินอยู่น้ำเขาแหละไปมันจัง
มันมีหมู่เขา
มีหมู่เนาะ
เออ
นั่งหลาเอาพักบ่ เอาแยกบ่
เอาแยกเอาใส่ถ้วยเฮาหั่นแหละ
เนาะ
ลาไปก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้อง พากัน หึ
ชวนบอกไปทางหน้าบ้านมันเพื่อน
ทางนั้นมันเปื้อนมาไป น้องทองก็สิไปกินนำเด็กๆอยู่ทางอยู่เฮือนทางกูเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ฝากกดไลค์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย